มาคิวมานะจ๊ะ ยังได้ไปต่อกับควายไหม ควายมาพี่จ๋าวายมานะ พี่วายน้องควายนะจ๊ะ จัดไป จัดไปกับน้องควายอีก โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วแล้ว บอกแล้วตัวคิวควีนก็มา คิวควีนยังไปได้ต่อดอกสุดท้ายไหลลื่นไม่หยุดไม่มีสะดุดแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าทางจะแตกปังปูริเย่ไปแล้ว ท่านผู้ชมอ่า จริงๆด้วย super mega ร้อยแปดสิบสี่
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ฮัลโหล Buffalo เยอะๆนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ UFAPJ แปดแปด กับเกม Buffalo Win ทุกคน เออ มา test ให้ดูเกมใหม่นะจ๊ะ เจ็ดสิบห้า ไปเลย มี feature ด้วยนะ มีการ feature ด้วยนะทุกคนนะ อ่า เราจะเริ่ม feature เบาๆ เพราะวันนี้มา test เกมเบาๆให้ดู ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่า ถ้าแตกได้แตกดีก็เออ อยู่ได้อยู่ต่อนะท่านผู้ชม เกมไหนไม่แตกฟอร์จูนไม่เล่นนะจ๊ะ อ่า โอเคเออจะไปจัดไปวายมาสองตัวแบบนี้ โอ้โห แตกเป็นวายหลายตัวเลยท่านผู้ชม อ่า คิว คิวและเก้าอยากได้ไปต่อกับเก้าด้วยท่านผู้ชม เออ ปุ๊บปั๊บรับโชคกับวาย เออ แตก แตกเป็นวายอีกห้าตัว เป็นควายอีกห้าตัวนะท่านผู้ชม ภาษาบ้านๆเลย บอกเอาแล้ว buffalo ควายนี่แหละควายชนะนะ เออ โอเค คูณห้าเข้าไปเป็นยี่สิบเจ็ดท่านผู้ชม feature ไปที่เจ็ดสิบห้าเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะเท่าทุนหรือร่วงหรือว่าจะปังก็ได้ วายแตกแบบนี้โอ้โห สวยๆ งามๆ ไปได้ต่อกับเคคิงนะท่านผู้ชมอ้ายอย่างปุ๊บปั๊บรับโชค มาอีก สิบสามคูณหกเข้าไปนะจ๊ะ โอเค เจแจ็ค เจแจ็คแล้ววายโอ้ย ปัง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  เออ แตกมากระจายมาวายมาโอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวยังได้ไปต่อกับควายท่านผู้ชม free spin จะเข้าหรือเปล่า ยังไงกันครับเนี่ย โอ้โห free spin เกือบเข้าไปท่านผู้ชมเอ้ย อ่า แล้วตายควายขวิดรับมาสิบท่านผู้ชมเออโอเคเหลืออีกห้ารอบจะเอาทุนคืนได้หรือเปล่ากำไรต้องมาแล้วแหละวายจัดไปแตกเป็นแตกเป็นโอ้โหอาอาแตกหกตัวท่านผู้ชมเอออุ้ยมานะจ๊ะคูณสิบเข้าไปเป็นห้าสิบห้าสิบสองรางวัลของเรา super mega สวยงามสุดจึ้งท่านผู้ชมเออกำไรมาแล้วตอนนี้นะก็แตกได้แตกดีอยู่นะท่านผู้ชมเอาไว้จัดไปกับเคคิงแล้วก็เชื่อมควายด้วยนะท่านผู้ชมเออจัดไปกับเคคิงนะจ๊ะอ่าโอเคปุ๊บปั๊บรับโชครับมาเป็นรางวัลก็โตยี่สิบเอ็ดท่านผู้ชมเอออ่าจัดไปนะอีกหนึ่งรอบขอใหญ่ขอยาวได้หรือเปล่ายังไงกันครับสูเออจัดมาวายกับควายแล้วก็ตัวเอท่านผู้ชมเออจัดไปจัดไปอือหืออ่ายังรับมายังรับมาสิบแปดท่านผู้ชมโอ้โหแตกประมาณหนึ่งเท่าตัวนะเอออย่าหาว่าไปนะท่านผู้ชมโอ้ยโดยที่ทุนน้อยๆก็แตกมาหนึ่งเท่าตัวเหมือนกันนะเนี่ยนะ Buffalo Win ท่านผู้ชมเออไป สองร้อยยี่สิบห้า เอาให้หมดแม็กท่านผู้ชมหมดก็เลิกเล่นเท่านั้นเองจะดูว่าเกมมันเป็นยังไงเท่านั้นเองนะโอเคเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกด้วยไม่รู้ว่าจะดีจะปังหรือเปล่านะผู้ชมอ่าโอเคเปลี่ยนเป็น Y นะรูปที่เขาแสดงก็คือเปลี่ยนเป็น Y นั่นแหละท่านผู้ชมอ่า โอ้โหมีควายหนึ่งตัวอ่า free spin โอ้โหอ้าวอ้าวยังไงกันครับเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ เอาแล้วถ้าไม่ดีคุณก็ไม่ได้อยู่ต่อนะคะไอ้ควายอย่างเงี้ยเออจัดไปวายตัวนี้ปุ๊บปับรับโชคมาสี่ตัวนะจ๊ะโอ้โหเชื่อมอีกสามตัวอ้าวน้องเสือดาวว่าจะได้เออฮือวิ่งหนีเสือดาวกันให้ไวเลยน้องควายนะจ๊ะเจ็ดสิบสองเลยเป็นรางวัลก้อนโตของเราไปโอเคอยู่ที่คูณสามเด้อสู่ตอนนี้นะขอไหลขอยาวเออจัดไปกับเคคิงแล้วก็ควายอีกหนึ่งตัวเคคิงก็ได้ควายก็ดีนะจ๊ะอ่าน้องควายน้องควายนะท่านผู้ชมเออจัดไปไปเรื่อยๆวายมาก็ดีเออวายมาสักทีจะดีใจแบบนี้แตกเป็นสิบหกตัวด้วยอ่าโอเคนะอุ้ยอ่ะปุบปับรับโชคมาอีกเจ็ดสิบหกท่านผู้ชมเออเราจะตามทุนคืนได้หรือเปล่ามันเหลือแค่สามรอบเองยังไงกันสูอ่าอุ้ย free spin free spin มาอือมันบ่มามันบ่เข้าอ่าวาย โอ้มันไม่แตกท่านผู้ชมอ่าวายวายรอบสุดท้ายขอยายขอยาวหน่อยนะจ๊ะคิวควีนมาคิวควีนมาโอ้โหเป็นเก้าที่เข้าไปท่านผู้ชมเอออ่ะ ทั้งหมดร้อยเก้าสิบเจ็ดโอ้โหขาดทุนไปนิดนึงอุ้ยยังไงกันสู่เอ้ยอ่าตอน รวมๆก็ยังไม่ขาดทุนเล่นไปอีกสักไม้หนึ่งสองร้อยยี่สิบห้า free spin มาสามนะท่านผู้ชมเออรวมๆแล้วก็ได้กำไรอยู่นะทั้งรอบแรกรอบที่สองนะเอาไม้ที่สามมา Y เปลี่ยนเป็น Y เปลี่ยนเป็น Y ให้หมดนะจ๊ะดีมากนะอ่าโอเค เอาให้ร่วงเอาให้ยับน้องควายควายวิ่งหนีเสือดาวนะอุ้ยวายมาหนึ่งตัวดอกนี้ควายมา กับเหยี่ยวท่านผู้ชมกับเหยี่ยวเหยี่ยวไปได้ต่อท่านผู้ชมเออไฟมาสักทีจะดีใจเหยี่ยวมันมา เหยี่ยวก็ได้ไฟก็ดีนะท่านผู้ชมอ่าโอเคคูณสี่เป็นรางวัลก็โตไปหกสิบ นะจ๊ะอ่าจัดมา ขอบ free spin แบบว่าถ้าเข้าใน free spin นี่คือแบบว่ากราบท่านผู้ชมเออมามาควายมาอู้ ควายมาแล้วนะจ๊ะเออจัดไปจัดไปดอกนี้สี่สิบสามท่านผู้ชมยังปุบปับรับโชค วายมาอีกหนึ่งตัวแบบนี้เจมาเก้ามาท่านผู้ชมเออโอเคนะจ๊ะคูณใจเข้าไปเป็นสามสิบเก้าท่านผู้ชมอ่าโอ้โห free spin มาตัวเดียวอ่า เอาไป เอาเข้าไป โอ้โห เกือบไป วายมา วายมานั่นแหละสวยงามนะ เออ คูณแปดแล้วด้วยซ้ำไป จัดไป อู้ดอกนี้นะ เป็นรางวัล ก็โตไปหนึ่งร้อยท่านผู้ชมสวยงามสุดปังปูริเย่อ่าวายมาดอกนี้ควายมาคิวมานะจ๊ะ ยังได้ไปต่อกับควายไหม ควายมาพี่จ๋าวายมานะ พี่วายน้องควายนะจ๊ะ จัดไป จัดไปกับน้องควายอีก โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วแล้ว บอกแล้วตัวคิวควีนก็มา คิวควีนยังไปได้ต่อดอกสุดท้ายไหลลื่นไม่หยุดไม่มีสะดุดแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าทางจะแตกปังปูริเย่ไปแล้ว ท่านผู้ชมอ่า จริงๆด้วย super mega ร้อยแปดสิบสี่ โอ้โห กำไรมาแล้วท่านผู้ชมเออ นะ โอ้ อ้าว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 แล้ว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 ยังได้ไปต่อกับก้าไหม ควายว่าไง เออ จัดไปดอกนี้ โอ้ย อาสี่สิบห้าท่านผู้ชมนิดเดียวก็เอา นิดเดียวก็เอาบอกเลย อ่า โอเค เท่านี้ก็กำไรมาประมาณ โอ้โห มามากกว่าหนึ่งเท่าตัวด้วยนะทุกคน เกือบสามร้อยท่านผู้ชม อ่า โอเค คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ เกมดีก็ยังได้อยู่ต่อจ้า